อ่า
ดึกหน่อยครับพี่
ไปไหนมาเนี่ย
ไปลงตรงนู้นให้เขามาครับ ไล่ลงจากใน ที่เขาบอก
ไอ้ตรงไอ้ กะทิอร่อยนะ
ที่ว่าเขามาซื้อที่แล้ว
นะ นาวงนะ
รู้ตรงไหน
สองร้อยไร่นะ
น่าจะหรือว่าทุเรียนยังเล็กๆอยู่
เข้าไปทางสตอน้อยเหรอ
ต่อตะโมอ่ะตรงไหนล่ะ
ลงไว้ก่อนครับ เดี๋ยวให้ช่างโซเฟอร์ของเฮียก็มาติดตั้งให้
ที่ข้างในเนี่ย
น่าจะเป็นวันอาทิตย์นะครับเพราะว่าเราก็
อยู่ตรงนั้นเนี่ยข้างข้างถังอ่ะเนี่ย
ขอขอขอเขาเล่นหน่อยนะ
มีป่ะ อยู่ในถังอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวเอาเบอร์ผมเบอร์ผมไป
อะไร แดง
นึงก็ได้ว่าทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้ก็ต้องหาช่างช่างช่างออกเหล็กมา
ก่อนเขามีขาตรงเชื่อมอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
มีครับมี
ไอ้แผงโซลาร์เซลล์อ่ะ ใช่
อ๋อเราเราเอาปูนมาปูน
มาแล้วก็เอารถมาตั้งเลย
เยอะป่ะ ฮะ
อะไรนะ
พรุ่งนี้เช้าไปไหน ไป
เพราะผมไม่ได้มาแล้วผมหมดหน้าที่มาลงเสร็จปุ๊บผมก็ไปต่อที่อื่นแล้ว
ครับ
เหลือหน้าที่ของโซลาร์เซลล์แล้ว
ตอนนี้เราไม่ได้ลองน้ำหรอกรับประกันนะ ว่า
มีครับน้ำเยอะขนาดนี้
ไม่ใช่หมายถึงว่าไอ้ เครื่อง
ว่า
มอเตอร์ครับ
มอเตอร์อะลองว่า
อ๋อ ยังไงฮะ
เรายังไม่ได้ลองไฟไง
รับประกันป่ะ
อ๋อ
มันมันถ้าถ้ามันเกิดไม่ขึ้นขัดข้องอ่ะแก้ไขได้เนอะ
แก้ไขได้แก้ไข
ได้ครับ
อ่าโอเคครับ
ได้
เพราะเรายังไม่ได้ลองไง
ใช่ แต่ตอนที่เรามาเช็คเช็คอาการอ่ะมันใช้คนสองคนก็ได้อย่างเงี้ย
ใช่ ประกันกี่ปีเนี่ย
ประกันเครื่องไฟฟ้าไม่มีประกันอยู่แล้ว
มีประกันอยู่แล้ว
ใช่นอกจากน้ำมีปัญหาอะไรเงี้ยเรา มาดูให้มาเช็คให้
แต่มันทนอยู่แล้ว
ทนครับทน
ของอิตาลี
ครับ มันก็เหมือนเบอร์หนึ่งของโลกแหละที่เราใช้กันไม่เหมือนของจีน
ของจีนเดี๋ยวไปเล่นเลย
ก็วันนี้ผมเพิ่งไปไอ้นี่มาไปเปลี่ยนให้ของจีนมาเขาเอาแท่นจากอีสานมาเป็นไง
อ๋อ
ครับ ผมก็เลยมา เป็นรับรับจ้างแก้ลงให้เขาแก้พร้อมลงพร้อมอะไร
อ่า
มอเตอร์เขาใหม่อะของจีนอ่ะ ก็เลยทั้งไฟทั้งอะไรก็ของของเขาหมด ว่า ไม่มีหรอก
บอ
เออไม่มีหรอก
บอ
ไม่มี
ยาวไปปะเออมันตัดแล้วไม่ให้ใครเปิดจอบปองเลยจอบฝาเลย
ยาวเหรอ
เสร็จทีเดียวอ่ะจอดรู้ยังจอดแล้วนี่วะ
ตอนไหน โอ้เจ้าจะทันผมไหมล่ะ
เออลืมไปว่าจะไปทำอยู่ตรงนู้นอยู่ นู่น
ผมหลับตาแป๊บเดียวมันทะลุเลยแหละ
<coughs> เจอไฟแรงอ่ะเนาะคืออันที่มาแรงๆอ่ะเจอเจอถ่ายตัดก้อนใหม่อ่ะ
อืม ไม่ใช่เจอเสือดิทะลุเร็ว
ฮะ อืม
แม่น้ำขึ้นมาถึงนี่
อ๋อไม่พันเกี่ยว
ต้องมา
ใช่เลย
เจาะไปแล้วเนาะ
จอดได้ ไม่จอด
เรามาวัดดูนะว่าเกลียวมันเข้าพอดีไหม
อืม
น่าจะสุดก่อน นั่นไงตัด
ตัดตัดเกลียว นี่ เฉลี่ยพี่หนึ่ง
เชฟปันเกียวไม่ต้องนะ
ครับ
ว่าจะเป็นฝาบอก พวกเหล็กเหล็กเจอพลาสติก เขาบอกใครวะอ๋อพี่หนึ่งนี่หว่าได้อะไรมาวะเนี่ยอ๋อมันเป็น
แตกแตก
ไม่ใช่ผงขาวๆเป็นผงเหมือนขี้ทูบ ปิดเลยก็ได้มั้งเป็นแบบ
ไม่ถึงนี้ก็ได้อืม
เอา โยกไปฟังมันอีก
ไปเยอะ ไปเยอะไปเยอะ
อันนี้ไม่ต้องใส่ไอ้ผ้าพันเกลียวใช่ไหม
ไม่ต้องครับ
อีกนะ
เพราะเดี๋ยวมันน่าเราก็สวมตรงปากบานได้เลย
หนึ่ง
ถ้าใส่เกลียวมันมีโอกาสมีลมรั่วฮะ
อืม
อันตราย นอกจาก service ถึงจะไม่ต่อตรงก็ต่อเกลียว เอาไปเลย
เนี่ยมันไปเลย
มาครบแล้วนะสิบห้า
ฮะ ครบครบ
อยู่ฝั่งนู้นนะ โอ้มันก็ฉลาดมือ
หือ ก็นิ้วหนึ่งใช่ไหม
อืมตรงนี้หนึ่งฉลาดมือ
อืม อืม โอเคป่ะอ๋อ
เอาให้ดีเอาให้ดี
เอาละหน้าที่ใครหน้าที่มันนะ
ก็
เนี่ยถึงน้ำแล้ว
อืม
ทำไมถึงไวจังวะ
มันน้ำเลยที่เห็นน่ะเห็นไหม
น้ำมันเยอะแล้วมันดันนะ
เก้าเมตร ไม่รู้ว่าสองแผ่นบ่ สองสองแปดเลย บ่หอดแปดเลยนะ ก็แปดแล้วแต่บ่
สมมติต้องประมาณเมตรนึงครับ
แต่
จะน้ำไว้ด้วย
รูดไปเลย
ไงดูปล่อยก็ได้
อืม
ปีน
แหมไปอย่างเดียวเลยเนาะนิดพิษหน่อย
ไม่ตรง ปีนเออ ปีนอีก
อ๋อ
พี่ไอ้สมีเอาเลยเนาะ
ว้าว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 
อืมไปเลย
เอาให้เขาหมดเลย
มันกลับด้านหายเลย
อืมมีกลับด้านอีก
นะ กลับแล้วกลับโชว์ไปละ
ได้ค่อยๆหมุนนะ
เออกลับโชว์เลย พอ
เกียวแตกพอ
โอ้ยขอบมาเลยเนี่ย
เห็นมันตัวอย่างสองนิ้วนี่ เห็นไหม
ปีอะ
อืม อ๋อเสร็จแล้วนะครับเห็นแล้วอ๋อ
ถึงงานมืออาชีพ
เร็วอะแป๊บเดียวเนาะ
ตอนลงไวไว
อืม
พอไปไปไปแก้งานให้แท่นอื่น ก็งงเลยเสร็จแล้ววะ
พอดีเลยเหลือห้าหกเมตรพอดี ให้เขา ตัด
ผมเป็นคนลงอยู่กันประจำอยู่แล้ว
อีกอีกอีก อีกนิดนึง อ้าวไหนดูอ่ะ กระดาษออก
สีไอเทปดำ
เอาเลยไปเลย
ไม่ลบอย่างนั้น
ไม่ไม่คิดอุ้ยเบาๆแรงดี
หาดู โอ้ยเบิดเลยได้อยู่เนี่ย
ฮะ
สองมือสวานแล้วเนาะ มือใดก็หกทุ่มสี่ทุ่ม
เป็นหยัง
ไว้เยอะๆหน่อยจะเผื่อเอาโซเซลล์อยาก
เฮ็ดงานนะครับ
เนี่ยนึกว่านั่งกินเหล้า
บัวเดียวบ่บ้านปิดได้เจอได้
สายไฟพี่เหลือไว้เยอะหน่อยได้ปะ
นี่ไง
เนี่ยครับ
เยอะไหม
เหลือไว้ตั้งห้าหกเม็ดแล้ว
โอ้แจ๋วเลยพี่
โซลาร์เซลล์เขาต้องการทิศทางไหนแบบไหนมันจะได้สายถึง
ขึ้นก็หกทุ่ม
ไปทำอยู่ที่ไหนครับ
น้ำ
ภาษาเหลือให้เขาตัดเอง
อยู่ไอ้บ้าน หนองไผ่
จันเข็ม
ฮะ บ่ไปเฮ็ดงาน
เป็นคนที่ไหนนะคนจังหวัดไหนกัน
อ๋อ
ผมกาฬสินธุ์ครับ
อืมอ้าว
อยู่บ้านไหนกันละสิน
ผมมาลาใส่
มาไส
แม่
อยู่นำกันอยู่นำกันบ่โดน
บ่แองโจว่ากาฬสินธุ์เนือนบ่ คนทางไหน
กาฬสินธุ์
อำเภอ
อ่าบ้านเดียวกัน
เพื่อนน้ำมนต์
โอ้น้ำมนต์
เป็นปะวะ
มีหยังกับน้ำมนต์ หมองห้องไปเจ้าอยู่หมากไอ้ มันเข้ม
มาได้เมียอยู่โคราชนี่
ไอ้เข้มไหม
อืม
ข่อยมาได้เมียอยู่โคราช
ต้น หมุน
บ้านเกิดก็อยู่ กาฬสินธุ์เลยตรงนั้นแหละ
มา
อยู่บ้านดงสว่าง
ครับ
อำเภอน้ำมนต์จังหวัดกาฬสินธุ์ มีแต่บ้านพี่เขยอยู่บ้านหงว่ะ
อืม
ย่างตลาด
เทพเกียวนะ ได้อยู่ อันนี้ผมส่ง
มันมันหมุนได้นะพี่ หมุนได้รอบทิศเลยนะครับ
ครับ
เรายก ยกหมุนได้หมดเลย
เป็นหนังได้ก็ได้
ไม่สองมือบอกเพิ่นสองมือก็ได้ แย่งเพิ่นกับแย่งเฮาเนาะแนวแหวกกันทุกมือเนาะ